ข้อสมมติฐานข้อที่สี่นะครับก็คือว่านักบัญชีนั้นสนใจงวดเวลานะครับ สี่ หลัก งวดเวลา คำว่าหลักงวดเวลาก็คือนะครับในการดำเนินกิจการนั้นนะครับกิจการก็ควรจะต้องแบ่งช่วงเวลานะครับจากการดำเนินงานเป็นช่วงๆเช่น อาจจะเป็นช่วง หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหรือสิบสองเดือนก็ได้นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทราบถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กำหนดเป็นช่วงเวลาแล้วเราก็จะไม่ทราบว่าผลการดำเนินงานเนี่ยมันเป็นอย่างไรและระยะเวลาเท่าไหร่ถึงมีผลการดำเนินงานเป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นนักบัญชีก็เลยจะต้องกำหนดงวดเวลาออกมาซึ่งโดยปกติแล้วกิจการทั่วไปนั้นนะครับมักจะกำหนดงวดเวลาที่หนึ่งปีแล้วก็ปิดบัญชีครั้งหนึ่งนะครับแต่บางกิจการก็อาจจะปิดบัญชีทุกๆเดือนก็ได้หรือกิจการที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็จะต้องปิดบัญชีทุกๆสามเดือนก็คือทุกไตรมาสนะครับหรือธนาคารนะครับสถาบันการเงินต่างๆก็จะปิดบัญชีทุกๆหกเดือนนะครับนี่ก็คือลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับในแต่ละกิจการที่จะมีงวดระยะเวลาบัญชีแตกต่างกันนะครับ หลักการบัญชีพื้นฐานนะครับที่นักบัญชีใช้เป็นเกณฑ์และเป็นที่ยอมรับในวิชาชีพบัญชีนะครับมีอยู่ด้วยกันหกข้อดังต่อไปนี้นะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ หลัก ราคาทุน คำว่าหลักราคาทุนก็คือนะครับในการบันทึกบัญชีสินทรัพย์หนี้สินนั้นนะครับกิจการก็ควรจะต้องบันทึกรายการนั้นด้วยราคาทุนนะครับเนื่องจากว่าราคาทุนนั้นเป็นราคาที่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่และมีเอกสารพิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อผมเนี่ยนะครับจะไปซื้อรถยนต์มาหนึ่งคันและผมจะต้องลงบันทึกบัญชีนะครับ การที่ผมไปซื้อรถยนต์นั้นจะต้องมีเอกสารการซื้อขายนะครับและเงินที่ผมจ่ายไปซื้อนั้นนะครับในทางบัญชีนั้นเรียกว่าราคาทุนนะครับเพราะว่าราคาทุนนั้นมันมีเอกสารที่ชัดเจนทำให้รู้ว่ามูลค่าของรถนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่เราก็เลยต้องจดบันทึกสินทรัพย์นั้นด้วยราคาทุน ข้อสองนะครับก็คือ หลักการ เกิดขึ้น ของ รายได้ คำว่าหลักการเกิดขึ้นของรายได้คือกิจการควรจะต้องรับรู้รายได้นะครับเมื่อมีรายได้เกิดขึ้นซึ่งคำว่ารายได้ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันมองได้สองลักษณะนะครับ อันแรกก็คือการที่เราจะรู้ว่ามีรายได้เกิดขึ้นได้นั้นอาจจะเกิดจากเรามีสินทรัพย์ เพิ่มขึ้น ก็ได้ยกตัวอย่างเช่น เราให้บริการ กับลูกค้าและลูกค้านำเงินมาให้กับเรา การที่เราได้รับเงินนั้น มันก็เกิดจากการที่เรามีรายได้ เงินที่ได้เข้ามาก็ทำให้สินทรัพย์เพิ่มขึ้น เพราะเงินคือสินทรัพย์ตัวหนึ่ง นี่คือตัวอย่างนะครับที่ผมบอกว่าหลักการเกิดขึ้นของรายได้คือเรามีสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ก็คือเมื่อเรามีรายได้เราได้เงิน เงินเพิ่มขึ้นก็คือสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับ หรือในบางครั้งเราอาจจะไม่ได้สินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็ได้ แต่เรามีรายได้ เช่น เรามีหนี้สิน ลดลง การมีหนี้สินลดลงก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เรา อยู่ๆเราก็มีหนี้สินลดลง ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆก็คือ ผมอาจจะมีเจ้าหนี้อยู่คนหนึ่ง ผมติดเงินเขาอยู่ หนึ่งพัน บาท วันหนึ่งเนี่ยเขามาใช้บริการที่กิจการผม ซึ่งผมเนี่ยทำธุรกิจให้บริการซ่อมรถ เมื่อเขามาใช้บริการของผมแล้ว ผมก็เลยซ่อมรถให้กับเขาไปตามที่เขาเนี่ยต้องการให้ผมซ่อม เงินดังกล่าว ซึ่งเกิดจากการซ่อมรถนั้นมีมูลค่า สามพัน บาท แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยติดเงินเขาอยู่ หนึ่งพัน บาท ดังนั้นผมก็เลยเก็บตังค์เขาแค่เพียง สองพัน บาทเท่านั้น จะเห็นว่าในวันที่ผมให้บริการเขาผมได้เงิน สองพัน บาท และหนี้สินของผมลดลงไป หนึ่งพัน บาท นี่คือความหมายนะครับว่าในบางครั้งมันไม่ได้หมายถึงว่าเราได้สินทรัพย์เพียงอย่างเดียว แต่มันยังหมายถึงการที่เรามีหนี้สินลดลงด้วย ก็ยังหมายถึงการที่เรามีรายได้ด้วยนะครับ ข้อสามนะครับก็คือหลักการจับคู่รายได้และค่าใช้จ่าย คำว่าหลักการจับคู่รายได้และค่าใช้จ่ายก็คือว่าในงวดบัญชีหนึ่งหนึ่งนั้นนะครับกิจการเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แล้วก็จะมีรายได้เกิดขึ้นด้วยนะครับ หน้าที่ของกิจการก็คือจะต้องนำรายได้และค่าใช้จ่ายมาหักกบลบกันนะครับ เพื่อแสดงถึงผลการดำเนินงานนะครับ โดยนักบัญชีนั้นนะครับเขาใช้หลักการ เกิดขึ้นของรายได้และค่าใช้จ่ายว่า จะต้องบันทึกบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายตามเกณฑ์คงค้างนะครับคำว่าตามเกณฑ์คงค้างก็คือว่า เมื่อมีรายได้นั้นบางทีอาจจะไม่ได้รับเป็นตัวเงิน นะครับ อาจจะตั้งเป็นลูกหนี้ไว้ก่อน ก็ควรจะต้องบันทึกเป็นรายได้ ในบางครั้งเมื่อมีค่าใช้จ่าย แต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน บันทึกไว้เป็นเจ้าหนี้ไว้ก่อน ก็ควรจะต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เรามองที่เกณฑ์คงค้างก็คือแม้ไม่ได้รับไม่ได้จ่ายเงิน ก็ควรจะต้องบันทึกให้เกิดขึ้นด้วย เพราะว่าเราต้องการทราบว่ารายได้ที่เกิดขึ้นนั้น และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนั้น ในงวดระยะเวลาหนึ่งนั้น มันเปรียบเทียบกันแล้วมันเป็นอย่างไร และอีกกรณีหนึ่งก็คือ ในบางครั้งที่เราเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายไปเนี่ยนะครับ เราต้องการจ่ายค่าใช้จ่ายไปเพื่อให้เกิดรายได้เข้ามาในกิจการ ดังนั้นหากเราไม่นำรายได้และค่าใช้จ่ายมาเปรียบเทียบกันตามเกณฑ์คงค้างแล้ว ก็จะทำให้เราทราบรายได้และค่าใช้จ่าย หรือผลการดำเนินงานที่คลาดเคลื่อนแตกต่างออกไปจากงวดบัญชีที่ควรจะเป็นนะครับ ข้อสี่นะครับก็คือ หลักความสม่ำเสมอ คำว่าหลักความสม่ำเสมอก็คือว่าในการบันทึกบัญชีหรือการจัดทำงบการเงิน ตามวิธีใดวิธีหนึ่งที่เราเคยเห็นว่าเหมาะสมแล้วนะครับเราก็ไม่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีนั้นนะครับทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการเปรียบเทียบกันในแต่ละงวดบัญชีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในการที่เรานะครับได้สินทรัพย์ถาวรมานักบัญชีเนี่ยจำเป็นจะต้องคำนวณค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์ถาวรที่ได้มานะครับซึ่งวิธีการคิดค่าเสื่อมราคานั้นมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะครับเมื่อนักบัญชีใช้วิธีใดแล้วนะครับก็ควรจะต้องใช้วิธีนั้นตลอดไปนะครับไม่ใช่ว่าเคยใช้วิธีที่หนึ่งผ่านมาสองปีมาใช้วิธีที่สามนะครับซึ่งถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วความสม่ำเสมอสำหรับการคำนวณค่าเสื่อมเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเมื่อมันไม่เท่ากันแล้วผลการดำเนินงานในแต่ละปีนั้นก็จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันเกิดจากนโยบายบัญชีนะครับที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ข้อห้านะครับก็คือหลักการเปิดเผยข้อมูล คำว่าหลักการเปิดเผยข้อมูลก็คือนะครับกิจการควรจะต้องเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญนะครับเพื่อให้ผู้ใช้งบการเงินเนี่ยได้มีความเข้าใจและนำงบการเงินที่เขาอ่านอยู่นั้นนะครับไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเพียงพอนะครับ ยกตัวอย่างสิ่งที่ควรจะต้องเปิดเผยนะครับก็คือพวกนโยบายบัญชีที่กิจการเลือกใช้รายการผิดปกติที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่มีผลต่อการดำเนินกิจการในอนาคตนะครับ เช่น ถ้ากิจการนะครับทราบว่ากิจการจะต้องโดนฟ้องร้องสำหรับ การที่กิจการนะครับทำผิดกฎหมายนะครับกิจการก็ควรจะต้องเปิดเผยข้อมูล ให้กับผู้ใช้งบการเงินทราบถึงภาระหนี้สินหรือเงินที่ต้องเสียไปในอนาคตนะครับเมื่อผู้ใช้งบการเงินเขาได้ทราบแล้วเขาก็อาจจะมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงไปซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งบการเงินนะครับ ข้อหกนะครับก็คือหลักฐานอันเที่ยงธรรมนะครับ คำว่าหลักฐานอันเที่ยงธรรมก็คือว่าในการบันทึกบัญชีที่เกิดขึ้นนะครับกิจการจะต้อง มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้นะครับสำหรับรายการค้านั้นทราบจำนวนเงินที่แน่นอนนะครับเพื่อใช้ในการบันทึกบัญชีและจัดทำงบการเงินซึ่งเกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราจะบอกว่าเราได้จ่ายเงินออกไป เราต้องต้องมีหลักฐานนะครับว่า เราได้จ่ายเงินออกไปจริงๆหลักฐานที่แน่นอนก็คือใบเสร็จรับเงินที่คนที่รับเงินจากเรานั้นออกให้กับเราตัวนี้ก็คือหลักฐานอันเที่ยงธรรมตัวหนึ่งนะครับที่แสดงถึงการจ่ายเงินจริงๆที่เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการนะครับ